Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, oh, yeah, boy. Don't wanna show me now. No matter how far, I can see it now. It's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. ดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็วันนี้ก็กลับมาพบกับชาวชาวดอยครับหนึ่งครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนเพื่อนไปเอาผัดชนิดหนึ่งครับอุปกรณ์ที่เอาไปก็คือกระเป๋าครับเท่กระเป๋าก็พอครับเพื่อนเพื่อนวันนี้ไปเอามาเละตาครับเพื่อนเพื่อนถ้าใครอยากจะไปผัดชนิดหนึ่งครับที่กระอมของเครื่องห่อของกระเหรี่ยงเพื่อนเพื่อนไปดูกันเลยครับเพื่อนเพื่อน วันนี้เราเดินทางไปไกลโพลส์ควรครับไอประมาณร้อยกว่ากิโลคับเพื่อนเพื่อนเราเดินไปคับวันนี้ครับข้ามห้วยข้ามแม่น้ำไปไกลมากเลยครับเพื่อนไปเลยครับถ้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงครับไปกันเลยครับเพื่อนเพื่อนครับเดินทางไปกันเลยครับเพื่อนเพื่อนไปกันเลยครับทุกคน เลบัวลอยฮะรูบเนเลบอนไหนเพื banks, ่อเพื่อนครับเาวาทาที่เราเดินไปไปขึ้นดอยอยาเดียวนะเพื่อน แล้วว่าทานที่เราเดินคือไปเดินขึ้นดอยแอ่เดียวเลยครับเพื่อนๆไม่มีโลมมีแต่ขึ้นครับเลยอีกไกลครับยังไม่ถึนเลยครับยังไม่ใกล้เคียนเลยครับ ตอนนี S <S <expand> э you know ้ก็มาเครื่องทางแล้วครับเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่ถือนะครับเรื่องวาวยังไงจอเรลุ้นนี้นะจอเราลุ้นนี่นะก็บอกคนนะเรื่วาาตัวหน้าท้ายยนียที่ายลูนี่ถ้าโดนลุ้นทางนเมื่อไหร่ 嗯，我还一走路，我还没。 ที่เราเดินขึ้นมาอากาศเย็นมากนะครับเพื่อนจะมีลนตลอดเส้นทางนะครับ lo p o n บรรยากาศดีมากเลยครับพี่ว่ามอรถไปเก็จะเห็นบ้านตัวเองครับถ้าระหว่าเราขึ้นไปก็ประมาณกี่กิโลรอบเลยประมาณไมกิโลนะเราถ้าที่เราขึ้นก็ประมาณติบหรือยี่สิบกว่ากิโลนึ่งเลยครับเพื่ว่าจนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปไปกันต่อนะครับเพื่อนเพื่อนทุกคนครับตอนนี้ก็ถือถือดอยที่เราจะมาแล้วครับ ตอนนี้ถือดอยทูเล่แล้วครับเพื่อนอากาศเย็นลมเย็นสบายครับเพื่อนๆเดินไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดสุดนะครับบรรยากาศด,ดีดีมากนะครับเพื่อน พื่อนๆครับตอนนี้เราก็ถือผ้าที่เราจะมาเก็บแล้วครับเพื่อนๆเก็บกันเลยครับเพื่อนๆเพื่อนเก็บต้นหอบ จะล่มไหมครับเพื่อนๆครับอันนี้แหละครับที่เราตาหานะครับที่เราจะมาเอาครับวันนี้ครับใช้สาระทักกับข้าวปลูกอาหารเนี่ยเพื่อนส่วนมากตรกเทพไม่ค่อยมีครับที่นี่จะมีครับมีกลีหออครับผ่าพวกนี้และครับเพื่อนที่เราจะมาเก็บครับ